อัปเดตข่าวดีล่าสุด นายปรีดี ดาวฉาย แจ้งเกิดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ สานต่อโครงการเราไม่ทิ้งกัน และโครงการเยียวยาโควิด
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว 3 TV เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 TV ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 TV ได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 TV หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 TV ได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับข่าว 3 TV อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาขออัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ การแต่งตั้งปรับครม.แล้วก็ บรรจุรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่นะครับ ซึ่งก็บรรจุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ 5
สิงหาคม 2563 รวมถึงท่านก็จะได้มาสานต่อเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ แล้วก็เรื่องของเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจ ในรอบที่2นะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้น จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันครับผม สำหรับข้อมูลข่าวสารนี้นะครับ ผมขอย่อให้กระชับใจความนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับกลุ่มของโครงการเราไม่ทิ้งกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มร้องทุกข์ กลุ่มที่ตกค้างอยู่ แล้วก็กลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ยังรอการโอนเงินอยู่ตอนนี้ กระทรวงการคลังนะครับ ได้พิจารณาแล้วก็หามาตรฐานเยียวยาเพิ่มเติมอยู่นะครับ รวมถึงในส่วนของทางโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ทางกระทรวงการคลังจะสานต่อในรูปแบบไหนต่อนะครับ ต้องดูการเคาะมาตรการดังกล่าวออกมา ตอนนี้นะครับทางโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ สานต่อไปที่โครงการก้าวต่อไปแล้วไม่ทิ้งกัน ก็คือเยียวยารอบที่2เกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงาน แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของ เยียวยาของโครงการเราไม่ทิ้งกัน ต้องติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะครับ ได้ทางข่าวว่าท่านจะมาสานต่อเกี่ยวกับเรื่องของโครงการเราไม่ทิ้งกัน รวมถึงนโยบายอื่นๆนะครับ ที่ทางภาครัฐได้ออกโครงการมานะครับ สำหรับในส่วนของ ท่านปรีดีดาวฉายนะครับ เป็น ขุนคลังนะครับผม หรือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนที่ 53 นะครับ ปกติแล้ว ท่านทำงานอยู่ที่แบงก์กสิกร แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่ เป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังต่อนะครับ โดยที่ทาง นายกรัฐมนตรีนะครับได้ปรับครม.แล้วก็ยื่น ขึ้นเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับสำหรับท่านปรีดีดาวฉาย นะครับต้องรอดูในส่วนของบทบาทหน้าที่ของท่าน แล้วก็การสานต่อโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับจะเป็นอย่างไรต่อแน่นอนว่าความคืบหน้าความชัดเจนจะมีเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มร้องทุกข์กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จแล้วก็โครงการเราไม่ทิ้งกันอื่นๆนะครับรอดูมาตรการการเยียวยาเพิ่มเติมหรือรอดูมาตรการการเยียวยารอบที่2ต่อไปนะครับ ก็ ยังไงพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามข่าวสารนี้กันด้วยนะครับ ก็ผมว่าน่าจะมีความคืบหน้าแล้วก็อะไรใหม่ๆขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเยียวยาต่างๆเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการอนุมัติครม.หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ ก็ การตั้ง รมต.คลังคนใหม่นะครับจับตาดูได้เลยนะครับ ถ้ามีข่าวความคืบหน้าอะไรข่าว 3TV ก็จะมาอัปเดตฟัง สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงสั้นๆเท่านี้ที่มาอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับ รมต.คลังคนใหม่นะครับผมรอติดตามได้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังครับ รอติดตามกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว 3 ทีวีไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว 3 ทีวีได้แล้วที่ LINE แอดสามารถสแกน QR Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว 3 ทีวีหรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @782EFLUL แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว 3 ทีวีได้เลยนะครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3 ทีวีทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3 ทีวีก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3 ทีวีนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3 ทีวีเอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3 ทีวีเอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ